ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมานำเสนอ เป็นพระสมเด็จพิมพ์แซยิด สิบหก ชั้น หลวงพ่อเชิญวัดโคกทอง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระสมเด็จพิมพ์ สิบหก ชั้นนะครับ จัดสร้างขึ้นมาครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ ถือว่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์แซยิดรุ่นแรกของหลวงพ่อเชิญนะครับ จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ด้านหลังจะเป็นยันเกาะเพชรนะครับ เดี๋ยวลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะด้านหลังของพระสมเด็จพิมพ์แซยิดนะครับ จะเป็นยันเกาะเพชรครับของหลวงพ่อเชิญครับ มีโค้ดมีมีโค้ดกำกับอยู่นะครับ จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ที่มันนำเสนอให้ได้รับชมในคลิปนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อเงิน เป็นพระสมเด็จพิมพ์แซยิดรุ่นแรกของหลวงพ่อเชิญครับ พิมพ์ฐาน สิบหก ชั้น จัดสร้างมาครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ อันนี้ครับลองพิจารณาดูนะครับสำหรับพระสมเด็จพิมพ์แซยิดรุ่นแรกของหลวงพ่อเชิญวัดโคกทอง จัดสร้างขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โอเคครับ งั้นผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ